โรคที่3ค่ะมะเร็ง เรื่องมะเร็งเนี่ยนะคะก็แน่นอนว่าเวลาที่เชื้อไวรัสเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะทำลายเรื่องภูมิคุ้มกันของเรานะมันจะทำให้ CD4 ของเราเนี่ยต่ำตกลงระบบภูมิคุ้มกันก็จะทำงานหนักมากนะคะแล้วก็จะเกิด ภาวะที่เซลล์นั้นเสียหายแล้วก็เสี่ยงกับมะเร็งได้นะไม่ว่าจะเป็นมะเร็งทางด้านปากมดลูกนะหรือทางอวัยวะเพศนะแล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องทางระบบทางเดินอาหารเรื่องผิวหนังนี่ก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะคะคือจริงๆแล้วเรื่องมะเร็งเนี่ยนะคะก็จะมีความเสี่ยงอยู่ทั่วไปเลยแหละแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเวลาที่เราใช้ชีวิตปกติบางทีเราก็อาจจะไม่ได้หลีกเลี่ยงเรื่องบุหรี่แอลกอฮอล์นะคะหรือการสังสรรค์หรือบางทีเราก็ลืมไปที่จะไปออกกำลังกายแล้วก็อายุที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเซลล์ต่างๆมันก็เสื่อมเพราะนั้นก็จะมีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งได้แน่นอน